สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศอยู่ที่ร้านบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ บายหมูบ้าบิ่นค่ะ เป็นข้าวเหนียวดำอ่ะเพื่อนๆ แล้วน่าทานมาก สีสวยด้วย น้องคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ กำลังทำเลย ทำเป็นแพรใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่
โหน่ากินมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ขายราคายังไงอะคะ
ก็กล่องละสี่สิบบาทค่ะ ก็มีคอนเซปต์ของเขาก็คือถ้าเกิดกัดไปไม่เจอเนื้อเรารับเคลม
โอ้รับเค็มด้วย <laughs> กัดไปไม่เจอเนื้อมะพร้าวนี่เอามาคืนได้เลยคือ
ใช่ พอเราปิดอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราขายเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา คนเขาจะมองไม่เห็น มันก็ต้องมาเสียเวลาในการตัด
อ๋อ <laughs>
ลูกค้าจะได้เห็นเนื้อมะพร้าว
แต่บางคนก็ซื้อเป็นชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ถ้าเป็นชิ้นใหญ่อย่างนั้น
บอกว่าอยาก เป็นชิ้นก็มี ก็แล้วแต่บางทีเขาก็เอาเป็นแผ่นแผ่นหนึ่งก็กล่องหนึ่งก็ประมาณสองแผ่นสี่สิบบาท
กินชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้ใจดีนะไปฉีกเอาเอง
ใช่บางทีเอาไปฉีกกัน
เอาไปฉีกเอาเอง
ใช่พี่
มะพร้าวเยอะค่ะเพื่อนๆ
เพราะว่าถ้าเกิดบางคนแต่ก่อนก็เป็นสี่เหลี่ยม แต่บางทีพ่อค้ามือไม่เที่ยง ก็คือบางคนบอกว่าได้แผ่นเล็กบ้างแผ่นใหญ่บ้าง
อ่า
แม่ค้าก็เลยจะตัดเองเป็นกลาง
อ๋อ ก็ค้าๆกันไปนะชิ้นเล็กก็เยอะหน่อยหลายชิ้นหน่อย
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เป็นบล็อกนะคะพี่
ค่ะ
มันจะมีแต่ก่อนเนี้ยเราทำมาหลายปีแล้วก็คือเป็นวง ไม่ทัน พอไม่ทันปุ๊บทำยังไงดี ก็เลยดัดแปลงใหม่ๆว่าอ่ะงั้นมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วกัน เพราะว่า
ไวกว่า
ใช่แล้วก็ชัก
รสชาติก็อร่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือชักเนื้อให้มันใหญ่กว่าไม่ต้องแบบเล็กๆเพื่อจะเข้าวงไม่ได้
อ่า
คนกัดไปก็จะง่ายกว่าด้วย
ๆอ๋อทำมานานจนเป็นพังผืดที่มือเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือรอแค่รอผ่าตัดแต่ว่าเรายังไม่มีเวลาเพราะทำกันแค่สองคน
ก็ก็เกิดจากอาชีพที่เราทำอะนะคะพวกเนี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันทำคือเวลาเราทำทีอย่างเงี้ยเราทำหลายสีด้วยอะหนึ่งหนึ่งจะเป็นกะละมังแบบเนี้ยเต็มเต็มกะละมังแล้วเขาก็ต้องคอยยกแล้วก็ใช้ช้อน
ค่ะ อ๋อ
ข้าวตัก
มัน
ตักหยอดตักหยอดตักหยอดแล้วก็
มันก็ต้องกางอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็คอยงัดคอยงัดอย่างเงี้ยทำมาหลายปีแล้วมันก็เลย
แต่ผ่าแล้วก็หายค่ะพวกเนี้ยแต่ยังอีกอย่าง
คล่อง แต่ใจหนึ่งก็ยังกลัว
<laughs> ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> ไม่เจ็บเจ็บแป๊บเดียว <laughs> แต่ผ่าแล้วหายแต่ถ้าเราเรายังทำอยู่สักพักมันก็จะกลับมาอีก
ค่ะพี่ ก็ตอนนี้กำลังทุเลาอยู่เพราะว่าเป็นที่มันหนักปัญหาคือเตาที่เรายังทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าไม่มีคนช่วยยกเตาหาคน
เตาหนักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสั่งเตามาเป็นแบบพิเศษแล้วมัน มันใหญ่กว่าแล้วก็แผ่นเหล็กเขาจะหนากว่าเพราะว่าความร้อนมันจะทนได้
เตาหนักนะเพื่อนๆดูความหนาของเตาน่ะ
อย่างเปิดร้านมาอย่างเงี้ย ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงกว่าจะขายได้ เพราะว่ามันยังไม่ร้อน
ต้อง ต้องวอร์มเหรอ วอร์ม
ใช่ค่ะ ต้อง warm กว่าจะ ถ้าเราเร่งไฟอะ ข้างนอกอะมันก็จะไหม้ เพราะว่ามันร้อนแค่ผิว
อ๋อ
ๆ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นสีเหลืองกรอบอย่างงี้
อ๋อ
มันจะแตกต่างกันทันทีใช่ค่ะ
ต้องต้องใจเย็นๆเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้สุกไวๆนะคะเพื่อนๆ ต้อง เนี่ย ต้องค่อยๆอย่างนี้นะคะ
แม่ค้าก็อยากขายให้เยอะนะ แต่มันทำ เร่งไม่ได้
ทำไม่ทันเร่ง เร่งไม่ได้ได้แค่นี้นะคะ
ใช่
เตาหนึ่งประมาณกี่นาทีคะเนี่ย กว่าจะสุกเนี่ย
ค่ะ
นานเหมือนกันนะ
ใช่ แต่เตาหนึ่งมันก็จะได้ประมาณ สิบห้ากล่อง
สิบห้ากล่อง
ใช่ บางคนเขามาทานข้าว เราไม่ทันเขา เราก็บอกว่าพี่สั่งไว้ก่อนไหม รับบัตรคิวไปแล้วเราก็ส่งให้เขา พอกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็มาเอาได้
เออ สั่งไว้ก่อนก็ได้นะคะงั้น
ใช่
งั้นพี่รบกวนขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่งสามสาม ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ด
ห้าหนึ่งสามสาม
ใช่ค่ะ
มีบริการส่งไหมคะ เดลิเวอรี่ อะไรพวกนี้มีไหม
มีอ่า เป็น Robinhood ค่ะทำเอาไว้ใช่
โรบินฮูด
เพราะว่าค่าส่งเขาจะถูก
โร โรบินฮูดใช้ชื่อว่า
พิมพ์คำว่าหมูบ้าบิ่นก็จะเจอเลยค่ะ
อ๋อ พิมพ์หมูบ้าบิ่นเจอนะคะ
ใช่ แต่ละวัน
ชื่อแฟน <laughs>
แต่ละวันจะลงไม่ซ้ำที่กัน
อ๋อไป
ก็จะเปิดทำสั่งทาง Robinhood ได้ตลอด เราจะเปลี่ยนหมุดให้
ไปที่ไหนบ้างคะ
ก็จะมี
วันวันจันทร์ที่นี่
ที่ ใช่
ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันอังคารก็จะเป็นต ตลาดนัดที่ไทยพัฒน์ เมืองไทยพัฒน์ใช่
ไทยภัทร
ส่วนวันพุธก็จะเป็นตลาด เอส ซี บี
เอส ซี บี
ค่ะ แล้วก็วันพฤหัสกับส่วนมากอะเวลาเราทำทีมันจะไม่ค่อยถึงวันศุกร์สักเท่าไหร่ มันจะหมดก่อน แล้วก็บางทีก็จะเป็นวันพฤหัสก็จะไปลงที่ อ่า เนชั่น ตลาดเศรษฐีที่เขาเรียกกัน
อ่า เนชั่น ตรง ตรงบางนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันพฤหัส แต่วัน วันศุกร์นี่ก็บางทีหมดก่อน
ใช่ แล้วแต่ ยังไม่ตรง
ลองโทรมาถามได้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไหมคะ
หอมค่ะเพื่อนๆ
เพจเพจก็มีนะครับ
เพจมีนะคะ เพจชื่อเพจอะไรเอ่ย
หมูบ้าบิ่น
หมูบ้าบิ่นนะคะเพื่อนๆ Facebook นะคะ
แต่คำว่าบ้าสระอาห้าตัวครับ
โอ้โห คุณ
กลัวลูกค้าจะหาไม่เจอ
บ้าบ้าเยอะ ใช่ เพื่อนๆ อ่า หมูบ้าบิ่น คำว่าบ้าสระอาห้าตัว ไอ้อย่างนี้ อย่างนี้จำง่ายนะคะ
ใช่
เพราะว่าบ้าบิ่นมันบางทีมันก็มีเยอะ บางทีเขาอยากจะกินแบบของเรา
มันมีเยอะไง ก็เป็นเอกลักษณ์นิดนึง
หมูบ้าบิ่น
ใช่ครับ สโลแกนก็ของว่างถูกปากของฝากถูกใจนะครับ
ของว่างถูกปากของฝากถูกใจค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆถ้ามาตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงทางทางขึ้นอเมซอนเลยค่ะเพื่อนๆ ร้านอเมซอนเขาจะอยู่ด้านบนนะคะ สังเกตง่ายๆนะ มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆจ้องอยู่ที่กระจกนะคะเพื่อนๆเนี่ยน่ารักนะตัวเนี้ย
นี่ซุปซุป เรือซุปบะหมี่ ลาบซอย แกงอ่อมแกงเฮ็ดต้มยำปลา เอาเนี้ย บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนจ้า น้ำมะพร้าวแท้ก็มีนะ
เออมีน้ำมะพร้าวด้วยค่ะเพื่อนๆน้ำมะพร้าวขายยังไงคะ
ขวดละยี่สิบ
ขวดละยี่สิบ
สามขวดห้าสิบ
ขวดละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่แต่สามขวดห้าสิบเพราะว่าเราก็บอกว่าถ้าเราซื้อไปแล้วไม่แพ้ยินดีคืนเงิน
เป็น อ่าร้านนี้เคลมหมดอะเคลมได้หมดนะ
เพราะว่าเราเอาเนื้อมาใช้ทำขนมเราไม่ได้ใช้น้ำแต่กินที่บ้านจนเขาเบื่อกันหมดแล้วพี่ทำกันที
ใช่
รอบนึงก็ทำประมาณเจ็ดแปดร้อยลูกเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมมานะ
เจ็ดแปดร้อยลูกเหรอ
ใช่ค่ะจะได้ไม่ก็ที่บอกว่าไม่ถึงอาทิตย์ทำที
ก็ทำทำมะพร้าวทีหนึ่งเนี่ยก็อาทิตย์หนึ่งใช้อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณนั้น
เจ็ดแปดร้อยลูก
ใช่จ้ะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกกล่อง ไม่ต้องกลัวว่าคนไหนกล่องนู้นกล่องนู้นไม่ได้กล่องนี้ไม่ได้เนื้อหรือกล่องนู้นน้อยไปแม่ค้าก็จะตวง
ได้แน่ๆดูนุ่มหนึบมากเลยอ่ะเพื่อนๆน่าทานมากอ่ะ
ใช่ ต้องลองชิม มะพร้าวอ่อนแน่นอนค่ะพี่เพราะว่าไปฝากผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุอะก็ทานได้
ทานได้ไม่ไม่แข็ง
ไม่แข็งค่ะเพราะว่า แม่ค้าเป็นคนชักเองกับมือคือมะพร้าวเวลาเราได้มาเราก็มานั่งทุบก่อนทุบแล้วก็คือถ้ามันแข็งจัดอะเราชักไม่ได้เราใช้เหมือนตัวชักโบราณที่เขาขูดขูดมะพร้าวออก
อ๋อ ใช้ใช้แบบที่ขูดแบบโบราณนะคะ
ใช่ใช่เนี่ยพี่ขูดจนมือได้
โหแม่ค้า <chuckles> สุดยอดเลยนะ
พอขายเสร็จก็กลับไปสั่งมะพร้าวบ้านแพ้วแต่ว่าถ้ามะพร้าวแพงอ่ะเราก็ขายเป็นลูก ต้องสั่งเขาเป็นเขียวๆมันจะถูกกว่าถ้ามะพร้าวมันแพงมากประมาณ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนจ้า
ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าขึ้นเนี่ยเราก็ไปไม่ไหวแล้วเราก็จะต้องสั่งเป็นเขียวมาปอกเองแต่ตอนนี้เรามะพร้าวมาลงตอนนี้ก็ลูกอยู่ประมาณสิบสองบาท เราก็สั่งให้เขาเจียได้จ้างเขาเจียได้ มาถึงเราก็ทุบทุบทุบอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ไม่ต้องแต่เราจะใช้เป็นมะพร้าวสดไม่ใช้มันมะพร้าวต้ม
ใช้มะพร้าวสดนะคะมันก็จะได้รสชาติที่แตกต่างกันใช่ไหม
ใช่เพราะต้ม ใช่ต้มกับ กับไม่ต้มมันแตกต่างกันนะ
อ่าอ่า
เวลาคนกินเขารู้ด้วย
อ่า ให้เพื่อนๆลิศทำคลิปอาหารนะลิศ อาจจะทำคลิปนานนิดนึงนะคะบางทีลิศชอบคุยกับแม่ค้า อยากรู้ว่าเออเขาเขาทำยังไงเขาคิดยังไงกับกับการขายของเขานะคะ
อย่างมาใหม่ๆเราทำเราทำไม่ทันเรารู้แล้วว่าเราทำไม่ทันเราจะทำไงเราก็เน้นมาไวหน่อยแล้วเราก็ปิ้ง คือปิ้งจะต้องรอให้มันกรอบนานเราก็จะตื่นไวมันไวกว่าปกติตีสามมาถึงที่นี่แล้ว
ตีสามนี่มาถึงแล้วเหรอ
ใช่ตีสามกว่าจะตั้งร้านกว่าจะอะไรนี่ก็เพิ่งจะได้นี่เป็นเช้าที่สามเอง
อืม
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนจ้า
มันทำช้านะคะก็เลยต้องมาไวไม่ได้ง่ายๆนะคะเนี่ย
เพราะบางทีลูกค้าบางบางคนเราก็เข้าใจเขาอยากทานแต่คนเยอะบ้างเขาก็ไม่รอนี่นานเกินเราก็ไม่รอจะทำยังไงที่จะให้ลูกค้าซื้อกลับไปแล้วมันอร่อยเหมือนเดิมแล้วก็ ให้มันทันใจเขาด้วย
อืม
ก็ซื้อทำทำทำไปแต่แบบเราเร่งขายแล้วข้างนอกอะมันข้างนอกกรอบแต่ข้างในมันแฉะแบบนี้พี่เห็นปะ
อา ใช่ค่ะ
มันจะแตกต่างกันทันทีนะ
ข้างใน ข้างในแฉะ ๆ อย่างงี้ มันก็เหมือนไม่สุกอะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่มันจะแตกต่างกันอย่างเงี้ยมันจะสุกแล้วคือมันจะนุ่มหนึบเห็นไหมมันจะแตกต่างกันทันทีกับอันเนี้ย
ไหนหัน หันเข้ากล้องนิดหนึ่ง อา
พี่ลองชิมได้เลยนะ
โอเค ดูได้นะคะ
ถ้า
ถ้าคนแบบเคยกินอาหาร ชิมอาหารบ่อย ๆ เนี่ย มองข้างนอกจะดูรู้อยู่นะคะ
แล้วถ้าเป็นคอบ้าบิ่นจริงๆจะรู้กว่าว่า
อา
เขาจะเอาแบบถ้าเป็นคอบ้าบิ่นจริงๆอย่างเงี้ยไม่เอาเลยนะเขาจะจะเอาเกรียมเกรียมกว่านี้
ไม่เอาเลยใช่ไหม? เอาเกรียมกว่า
เกียม
แต่จริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ไหม้นะคะอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไหม้
นี้ อา
คือจะเกรียมแบบคือเขาจะแบบว่าให้กรอบๆแห้งๆไปเลย
อา
อันนี้ยังไม่เกรียมนะครับครับ
ถ้า ถ้าคอบ้าบิ่นจริง ๆ นี่ก็คือเกรียม
ขอว่าเป็นจริงๆ
ๆเลยนะ
ใช่มาถึงเขาจะรอบอกว่าพี่มันนานหน่อยนะเขาบอกโอเคพี่รอได้
ต้องเกรียมวันนี้ครับ
รอได้ ขอขอข้างนอกเกรียม
ใช่
ๆ นิดหนึ่ง
ใช่ขอแบบเกรียมๆเลย
มันก็จะกรอบใช่ไหม?
ใช่แต่ถ้าเป็นแบบบางคนเขาไม่รู้เขาก็จะแบบอย่างเงี้ยโอเคแล้วแต่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างงี้
เอานิ่มๆ แต่ แต่พี่กินพี่ก็ชอบนิ่ม ๆ <chuckles> แสดงว่ามันยังไม่ใช่คอบ้าบิ่นใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องลองเกรียม ๆ ใช่ไหมคะ?
ต้องลองทานทั้งสองแบบเลยพี่ถ้าในสมัยก่อนเห็นเขาบอกว่ามันจะใช้เป็นมะพร้าวแกงอย่างเดียว
มะพร้าวทึนทึกไหม?
ทึมทึกต้องทึมทึกด้วยค่ะเพราะไม่ไม่ทึมทึกอะพี่มันเนื้อมันเป็นวุ้นใช่เละ
อ๋อ มันเละใช่ไหม มะพร้าว อ ทึนทึกส่วนมากเราจะไว้ทำขนมนะคะเพื่อน
ใช่
ๆ เป็นมะพร้าวที่ไว้ทำขนม
ต้องดูเป็นแต่ก่อนก็ก่อนจะเป็นนี่ก็โดนหลอกมาเยอะ
โดนหลอกใช่ไหม ไม่ทึนทึกใช่ไหมคะ?
ใช่พอพอเรามาชักมาทุบแล้วอะพี่มันเป็นเนื้อมันเป็นวุ้นแล้วมันไม่ได้เนื้อเราทำขนมอะพี่เวลาเรากินมะพร้าวเป็นลูกเราก็ใช่เราอยากกินเนื้อวุ้นวุ้นแต่ว่าถ้ามาทำขนมอะมันไม่ได้
อาๆ มัน
ก็จะโดนอย่างนั้นมาซะส่วนใหญ่
มันเละใช่ไหม?
ใช่ได้ค่ะ
ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อน ๆ ประมาณ เจ็ดโมงเช้าค่ะตอนเนี้ย แต่น้องเนี่ยมากันตั้งแต่ตี สาม แล้ว
กี่ขวดดีคะ
เอาสอง
สามขวดห้าสิบนะ
เอาสาม ทำไมโดนป้ายยานะ
<laughs>
คนละครึ่งค่ะ
น้ำมะพร้าวถ้าแช่เย็นนี่ไว้ได้กี่วันอะคะ?
ถ้าแช่ตู้เย็นชั้นธรรมดาจะอยู่ได้เจ็ดวันเราจะบอกลูกค้าตลอดเวลาขายแต่ละวันมันจะไม่ตรงกันแต่อย่างวันเนี้ยจะอยู่ได้เจ็ดวันนะคะ
เข้าแล้วครับ ขอบคุณครับ
แช่ตู้เย็นช่องธรรมดา
ชั้นธรรมดาใช่
อีกกล่องดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
แช่ฟิตก็คือจะอยู่ได้นานกว่านั้นอีก
แต่รสชาติอะไรมันก็จะ
มันจะละลายช้า
อ๋อ มันจะละลายช้า
ใช่ กี่ขวดดีคะ
สามขวดห้าสิบใช่ป่ะ
ใช่จ้ะอันนี้จะเป็นลูกค้าประจำใช่
อาลูกค้าประจำลูกค้าประจำ เพื่อน ๆ เดี๋ยวรอในเตาขึ้น
เอามาสี่แล้วให้ที่กล่องเราให้ต้องยิงไม่ได้
<laughs> โอ้ ลดแล้วลดอีก <chuckles> สงสารน้อง <chuckles>
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนร้อนๆไหมคะ
มะพร้าวทึนทึกเนี่ยเขาจะไม่เละจนไม่เละจนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กำลังดีครับ
มีอะไรให้เคี้ยวค่ะเพื่อน
ใช่ มันก็จะกินกรุบ
เคี้ยวเพลิน
ๆใช่จะกรุบๆแต่ว่า
ๆจะมีกรุบๆ มันก็จะรู้สึกอร่อยใช่
ไม่แข็งนุ่ม
ถ้าเกิดเราใช้ อย่างที่ว่ามันไม่ใช่ทึนทึกอะ มันก็จะเละ กัดไปเหมือนไม่รู้สึกอะไร
ๆอ่ามันจะเละๆนิ่มๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดมะพร้าวแก่เนี่ยมันก็จะกัดเนื้อ
แก่เลยก็จะกัดไม่เข้า
แก่เลยก็แข็งกรุบๆเลยทีนี้กรุบๆเลยคนแก่กินไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยบ้าบิ่นเนี่ยขวัญใจสวเลยแหละ
<laughs>
วัยรุ่นก็ได้นะคะ
อ้าววัยรุ่นก็ได้แต่ละอาต้องห้าตัว <laughs> อันนี้ใกล้หรือยังอะคะ
ใกล้แล้วครับ ก็อีกประมาณ มันต้อง
พลิกไปพลิกมาด้วยเหรอ
ใช่
นานนะคะเพื่อนๆโทรมาล่วงหน้าก็ได้นะคะโทรมาสั่งไว้ล่วงหน้าก็ได้ ไม่ก็สั่งในแอปนะคะในโรบินฮูดได้นะคะค่าส่งไม่แพงใช่ไหมคะ
ถ้าของของโรบินฮูดจะไม่แพงค่ะ
ร้านข้างๆเป็นร้านส้มตำค่ะเพื่อนๆ โหน่ากินมากเลยอะ เพื่อนๆตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ค่ะของกินนะคะมียาวตลอดแนวเลยประมาณเกือบ สามสี่ร้อย เมตรนะคะ ก็แวะมาเดินเล่นมาจับจ่ายซื้อของกันได้เสื้อผ้าก็มีของใช้ก็มีนะคะเป็นตลาดใหญ่นะคะที่เนี่ย
ถ้าขายเป็นขนมอย่างอื่นป่านนี้ก็คงจะไป
อืมจะจะเสร็จแล้วขนมคงขนมครกอะไรแบบ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนร้อนๆเลยจ้า
เหลืองแล้วน่ะ
อ่า
พอเขาใกล้จะสุกนะคะหอมมากเลยอ่ะ
ทำเป็นแผ่น
ควันฉุยเลย
อย่างเงี้ยเป็นเศษๆเราก็จะไม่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 จะไม่ค่อยขายใส่ให้ลูกค้า
ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไรอะคะน่ะ
มันมันไม่สวย
โอ้โหมันสวย
บางคนเขา บางคนเขาแต่มันมีเนื้อมะพร้าวทุกชิ้นอย่างเงี้ยเขาบางคนเขาไม่เราก็กลัวว่า
แถมเหรอหรือว่ายังไง
ก็จะเป็นใส่แถมเอาหรือบางคนก็บอกว่า
เอาใส่แถม
เอาแบบนี้เลย
มาถึงเอาแบบนี้ก็ได้
เออ ถ้ารีบเอาแบบนี้ก็ได้เข้าใจนะ
เขาเข้าใจอ่า
แบบนี้จะกรอบที่สุดอะ
มันจะอยู่ตรงขอบเหรอหรือว่ายังไง
ใช่พวกขอบขอบอย่างเงี้ยค่ะเราจะตัดขอบออก
ขอบ ๆมันจะกรอบ
โอ้ตัดขอบออกไม่ต้องตัดหรอกใส่ไปเลยน่ากินทั้งนั้นแหละกินได้หมดอย่างเงี้ยน้องเขา
อย่างเงี้ยมุมเนี้ยมองไม่เห็นเนื้อนะ
เน้นด้วยอ่ะ
เวลาใส่อะพี่เวลามุมใส่เงี้ยมันยังไม่เห็นเพราะแต่ถ้าลูกค้าประจำเขาจะรู้ว่าอ๋อมันอยู่นี่นะ
โอ้เน้นนะเน้นให้เห็นเนื้อด้วยอ่ะคือกรอบๆนี่ถ้าไม่มีเนื้อนี่ไม่เอาใส่ด้วยอ่ะเพื่อนๆนอกจากว่าแถมหรือว่าลูกค้าอยากได้เร็วนะคะ
ใช่
เห็นเนื้อเลย ฉ่ำฉ่ำนุ่มนุ่ม
อืมเนี่ยจะอยู่หลายมุมกัดไปคือต้องเจอแน่นอน
เริ่มตัดแล้วนะคะน่ะ ถ้าชิ้นอย่างนี้ใหญ่ๆเลยขายยังไงอะคะ
ก็เป็นปกติจะเป็นถ้าแต่ก่อนก็ทำอย่างเงี้ยเป็นอ่าสองชิ้นสี่สิบบาทเหมือนเดิม
สองชิ้นสี่สิบบาท
ใช่ ก็เป็นลูกค้ารุ่นแรกก็จะบอกเอาไม่ตัดนะเอาไม่ตัดก็ดีเหมือนกันมันก็จะไว
อืม เออ ไม่ต้องตัดใช่ไหมคะ เอาไปฉีกเองก็ได้
ใช่ บางคนไอ้นี่หน่อยเขาก็มาตัด
ถือกินนะมันดีนะเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่ถ้าร้อนๆอย่างเงี้ยก็ต้องมาผึ่งแป๊บหนึ่งมันงั้นมันจะแฉะ
อ๋อ ผึ่งก่อน
ใช่ไม่งั้นมันจะไม่กรอบบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมไหมคะร้อนๆเลยได้จ้า
ของว่างถูกปากของฝากถูกใจนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ริดฝากร้านบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ บาย บายหมูบ้าบิ่นค่ะ สระอาห้าตัวนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
แล้วอย่างงี้วันหนึ่งไปกี่ที่คะเนี่ย
ที่เดียวค่ะ กินไม่หมด
ขอบคุณค่ะ
บางทีบางวันวันไหนอยากออกก็ช่วงเย็นอีกรอบนึง อย่างวันนั้นที่น้องเขาเจอวันนั้นออกเย็น
อ๋อขอบคุณค่ะบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไหมคะร้อนๆเลยนะจ๊ะ